เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะ วันนี้มาอยู่กับ EP ที่2นะ วันนี้ EP ที่2นะ พอดี EP แรกมันนานนะเดี๋ยวไปเอาดินก่อนนะ โทษทีนะโทษทีนะที่ทำให้มันวุ่นวายไปหมดนะ คนเรามีข้อผิดพลาดกันได้อุ้ย ตกใจหมด เอาไปดิ ปักฮา วุ่นวายกันสักงั้น โอ้ถ้าเกิดผมไม่เนี่ยนะ ไม่ซุ่มซ่ามตั้งแต่แรกคงไม่ต้องมาเกิดเรื่องนะ ขออภัยด้วยนะ ถ้าเราก็ทำตามกฎระเบียบดีแล้ว เราให้แคทก่อนนะ แบ็คโฮแบ็คโฮแบ็คโฮขุดให้หน่อย เดี๋ยวเริ่มจากเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวพ่วงแม่ให้เต็มก่อนนะเดี๋ยวพ่วงแม่เต็มก่อนนะ เอาพ่วงแม่ให้เต็มก่อนนะ ก็ตัดไปตอนที่พ่วงแม่เสร็จเลยนะ โอเคตอนนี้ก็พ่วงที่2นะ ไปเริ่มเปิดนะ ไปนะตอนนี้ได้ดินเต็มอะ เขาบอกว่าเงินดินแถวนี้มันงามนะ ขอบคุณครับพี่แบ็คโฮ ลงมาตอนฝนตกนะไม่เป็นไรฮะ รายละเอียดรถนะ สายแข่งบาลีลำนะคันนี้มีชื่อว่าสายแข่งบาลีลำนะ คันนี้มีชื่อว่าสายแข่งบาลีลำ เฮ้ย ขึ้นมาบนแมคโครได้นะ สวัสดีครับพี่ คนเดียวไม่เหงาหรอกครับแมคโครอ่ะ ผมจะลองขึ้นไปบนแขนแมคโครนะ ผมจะลองขึ้นไปตรงที่ตักแมคโครนะ เฮ้ยผีเฮ้ยกูเป็นกระสือปะเนี่ย กูเป็นผีกระสือปะเนี่ย ลอยได้ เฮ้ยเฮ้ยอย่างเท่ โคตรเท่โคตรเท่ เฮ้ยผมอยากเข้าไปในพ่วงรถตัวเองว่ะ เฮ้ยลองใหม่ดิอยากเข้าไปในพ่วงรถตัวเองนะ ขอติ้งต้องก่อนแป๊บหนึ่งนะขอติ้งต้องโชว์ก่อนนะ ผมขอติ้งต้องโชว์ก่อนนะฮะ คนเราก็อยากสนุกนั่งนะ ไม่ใช่ว่าเราจะอดสนุกนะ คนเราก็อยากจะสนุกกันบ้างแหละ นี่ตอนนี้ผมมาอยู่บนพ่วงรถตัวเองแล้วนะ นี่ เป็นไง นี่วิธีขึ้นรถแบบที่แท้จริงนะ วิธีขึ้นรถแบบที่แท้จริงนะ ไปอย่าติ๊งต้องนะไป เฮ้ยเราต้องไปจุดคัดกรองก่อนดิ เราต้องไปจุดคัดกรองก่อนนะ รถตามทุกคันต้องไปจุดคัดกรองก่อนนะ เขาละทิ้งหรือว่าไงวะเนี่ยหายไป พวกแม่ลูกกูก็ถอยไม่เป็นด้วยเนาะ โอเคคัดกรองเรียบร้อยนะ ไปคัดกรองเรียบร้อยนะ ตอนนี้เราได้คัดกรองเรียบร้อยนะ ไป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  มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เขาจะกินแกง แปลแกงหมา ไป ไปนะเร่ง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 ติ้งต้องกันมามากแล้ว เหยียบให้มิดนะเหยียบให้มิดนะ โอ้ยจะถึงมืดก่อนไหมเนี่ย
เสร็จหรือยัง
ลำปางก็อยู่ไกลด้วยแม่ ฮะ
เสร็จหรือยัง
เดี๋ยวหาที่จอดก่อน งั้นไปจอดรถที่บ้านตัวเองแล้วกัน เหลียวบ้านอยู่ไหนอยู่บ้านก็ไกลอยู่ไกลด้วยเนาะ สุดยอดจริงๆ เหลียวบ้าน แกจะวาร์ปมาได้ไหมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิ บ้านมันเป็นบ้านนะไม่ใช่ผีสิง ไหนอยู่ไหน เร็วเหยียบให้มิด บ้านแกอยู่ไหน ผมจะเร่งก็เร่งไม่ได้นะ ตำรวจกูก็ตั้งกฎนั่นนะนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว มาแล้ว บ้านที่แสนสุข ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ